ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับมิตรรักนักสะสมนะครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องคนส่งเหรียญ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ช่องคนส่งเหรียญจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับมาทำความรู้จักกับเหรียญชนิดสิบบาทนะครับซึ่งหลายๆคนครับอาจจะยังไม่ทราบข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญชนิดสิบบาทขององค์รัชกาลที่เก้าของเรานะครับว่า แต่ละปีพศนะครับ จะมี ข้อมูลนะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับ เหรียญ อย่างไรนะครับเรามาทำความรู้จักพร้อมๆกันนะครับกับ เหรียญชนิดสิบบาทนะครับว่าเป็นปีพศไหนนะครับไปติดตามรับชมกันครับ ไปเหรียญแรกก่อนเลยนะครับ เป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับชนิดสิบบาทนะครับ ปีพุทธศักราชนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับอ่ะก่อนนะครับ ก่อนจะเข้าเรื่องนะครับมา ดูลักษณะของเหรียญก่อนนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับจะเป็น รูปนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับพินพักทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ครับทรงฉลองพระองค์ขลุ่ยนะครับ ภายในวงขอบเหรียญครับจะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ และก็รัชกาลที่เก้านะครับนี่คือด้านหน้าของเหรียญนะครับ มาดูด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญจะเป็นรูปนะครับวัดอรุณราชวรารามนะครับหรือว่าวัดพระแก้วนะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับก็จะมีข้อความว่าประเทศไทยและด้านบนจะมีอักษรเบรลนะครับ ซึ่ง เป็นชนิดสิบบาทนะครับสำหรับผู้ที่พิการทางสายตาครับจะได้สัมผัสนะครับ และมีปีพุทธศักราชครับที่ผลิตคือพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ และด้านล่างก็จะเป็น บอกราคานะครับชนิดสิบบาทนะครับ สำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนี้นะครับ ซึ่งมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ หกสิบสองล้าน หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน เหรียญนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเหรียญที่มีมูลค่านะครับ ในเว็บไซต์นะครับจะมีการ วางขายกันนะครับอยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ มาดูกันต่อนะครับเหรียญที่สอง ก็คือเหรียญ ปีพุทธศักราชนะครับสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ เหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านี้ครับมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ หกสิบเอ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพัน เหรียญนะครับ ซึ่งมีมูลค่าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับสำหรับเหรียญ ปีสี่ห้านี้นะครับ ถือว่าจำนวนการผลิตไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นี่ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับเรามาดูเหรียญที่สามนะครับเหรียญที่สามเป็นเหรียญ ปีพุทธศักราชนะครับสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับ ซึ่งค่อนข้างหายากครับสำหรับเหรียญปีสามห้านะครับ เหรียญชนิดสองสีนะครับ ปีสามห้านะครับมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ สิบสามล้านแปดแสนห้าพัน เหรียญนะครับ ข้อมูลนะครับใน เว็บไซต์ที่เข้าไปดูนะครับ ก็มีมูลค่าถึงสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับเหรียญปี สามห้านี้นะครับเพื่อนๆสามารถ search เข้าไปใน Google นะครับแล้วก็เข้าไปดูปีได้เลยครับว่า มีมูลค่าที่เขาวางขายกันนะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับจริงหรือไม่นะครับก็ลองเข้าไปดูนะครับพี่ๆเพื่อนๆนี่คือข้อมูลเหรียญครับ ชนิดสิบบาทครับเหรียญสุดท้ายนะมาเหรียญสุดท้าย เหรียญสุดท้ายก็คือเหรียญปีพุทธศักราชนะครับ สองพันห้าร้อย สามสิบสอง นะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนี้มีจำนวนการผลิตอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านเหรียญนะครับ สำหรับ เหรียญปีสามสองถือว่า จำนวนการผลิตก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับแต่เป็นปีพศที่เก่านะครับ และน่าเก็บสะสมเหมือนกันนะครับสำหรับปีสามสองนะครับเป็นเหรียญเก่าถือว่าเป็นเหรียญเก่าจริงๆนะครับ เป็นด้านหน้านะครับด้านหน้าของเหรียญนะครับ สำหรับ คลิปสั้นๆนะครับของช่องคนส่องเหรียญครับ ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญสิบบาทนะครับมาฝากพี่ๆเพื่อนๆครับประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคนส่องเหรียญได้ทำคลิปดีๆครับมาฝาก พี่ๆเพื่อนๆตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ